นะคะมื้อนี้เป็นวันพระนะคะ เป็นศีลแรกของงวดวันที่ 16 เมษายน
16
2568 นะคะไหว้ทุกวันพระทำเป็นประจำนะคะ ก็จะมาพา FC ซองนะคะซองแนวทางตามองค์ปู่กลางๆคลิปก็จะจับปิงปอง3ตัวนะคะ แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายจะแค่2ตัวนะคะ เป็นตัวใดก็ค่อยมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ
เด้อพี่น้องมื้อนี้พามาส่องปู่ขาวพี่น้องมื้อนี้มีกล้วยมีแอปเปิ้ลมีส้ม มีองุ่นเด้อปู่มีน้ำแดงน้ำเปล่า ไว้ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเด้อปู่ มีโชคมีลาภ หลังสงกรานต์เพราะว่าสงกรานต์นี่ FC กลับมาบ้านพี่น้อง กลับมาแล้วเงินเบิดเด้ปู่กลับไปเพิ่นถือเลขถือเบอร์เด้ เดี๋ยวสิส่องเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิพาส่องเด้อพี่น้องเด้อ FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อจ้ะ
พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์นะคะนนทิยาอาจจะบ่รู้บ่มีเวลา
เพราะว่า แต่ละคนวาสนาบ่คือกันพี่น้องแล้วก็เห็นบ่คือกันพี่น้องสายตาบางคนก็เห็น2โตบางคนก็เห็น3โต
มันจะได้เห็นตัวเลข
บางคนก็เห็นเลขบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นเข่าของปู่เด้อจ้ะ นั่นเป็นแขน
ด้านหน้านะคะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ พามาซองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเร่งอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนบ่ทันได้ตั้งกล้องนนทิยาเห็นตัวเลขอยู่ตรง ค่ะอยู่ตรงพานะคะ ตรงพา สีทองทองของไห้หนึ่งนะคะ ตัวสีดำนะคะ จะออกบ่ออกอันนี้บ่รู้นะคะ แต่ว่าเห็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็จะวงกลมให้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วจะสรุปให้พร้อมนะคะนนทิยาเห็นเลข81 81อยู่ตรงนมข้างซ้ายขององค์ปู่นะคะ ตัวสีดำตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนมปู่นะคะ เป็นตัวสีดำคือเลข81กับบ่รู้ว่า FC จะเห็นบ่นนทิยาเห็นตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ตั้งกล้องนะคะ ถ้าผู้ใดเห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ
อันนี้เป็นข้างหลังปู่เด้อจ้ะเด้อ นี่เป็นข้างหลังปู่ พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเห็นตัวใดก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเด้อพี่น้อง พอดีแม่น้องณดากับบุญวาสนาบ่ถึงพี่น้อง มี FC เพิ่นอยู่ทางบ้านเพิ่นถือ3ตัวตรงๆก็มีเด้อพี่น้อง ถือ3ตัว2ตัวบางทีก็พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อ
มาเล่น
ตาดีหลายตาร้ายเสียเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
มาจับปิงปองให้ FC นะลูกมา พี่น้องให้น้องมาเล่นจับให้
เดี๋ยวจะให้น้องวาเลนเป็นคนจับเด้อพี่น้อง
อ้าว
อ้าวจับเลยครับ
จับ อยู่ในนี้ทุกอย่างมีอย่างละสองนะคะ คนๆก่อนเด้อ ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งคือเลข4นะคะ
ตัวที่หนึ่งคือเลข4นะคะ
จับ
อ้าว
คนๆอีกจับ
คนๆอีกแล้วจับลูก
ตัวที่สองขึ้นมาแล้วตัวที่สองคือเลข8นะคะ
ตัวที่สองคือเลข8ค่ะ
ตัวที่สามตัวสุดท้าย ตัวที่สามคือเลข9นะคะ9หรือ6 9นะคะ
9
เป็น489นะคะพอแล้วเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่สมุดให้นะ เป็น489นะคะอาจจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะเดี๋ยวจะสรุปให้เด้อค่ะ
บรรยากาศ เป็นรอบๆพี่น้องรอบๆปู่เพิ่นอยู่เด้อพี่น้อง รอบๆที่ปู่อยู่มื้อนี้ก็แดดพี่น้องแดดกำลังเริ่ม อากาศพี่น้องช่วงนี้ก็ใบไม้หลายหลายพี่น้องเอ้ย แนมไปบางใดบางใดก็มีแต่ใบไม้หล่นพี่น้อง เต็มเลย ปู่ขาวเพิ่นก็อยู่กลางป่าแหละพี่น้อง กลางป่ากลางดอนเลยเนาะเงียบสงบ ยิ่งช่วงนี้เด็กน้อยปิดเทอมแห้งสิเงียบพี่น้องเอ้ย จะไม่มีเสียงเด็กเลย
เล่นมาเอาเงินจับออกมาทีเดียวเด็กเก้าดอกเลย
สรุปเลขปู่ขาวนะคะเลขปู่ขาวให้โชควันที่16 เม.ย. 68น้องวาเลนจับได้489แม่นนทิยาเห็นอยู่ตรงอกปู่81เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก มักตัวไหนก็จัดเลยเด้อพี่น้อง นี่เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องบ่มีพอได้รู้ว่าเลขจะออกตัวใด แม้กระทั่งแม่น้องณดาแม่นนทิยากับบ่รู้เด้อพี่น้องว่าเลขจะออกตัวใด นี่เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นี่มันออกได้เบิดกูมือนี่พี่น้องเอ้ยเลขตัวเก่าก็กลับมาออกได้อีก ออกบนแล้วก็ออกล่างพี่น้องเอ้ย อะไรก็ไม่แน่นอนเพราะชีวิตเฮา ป่านี่ก็เงียบสงบพี่น้องเอ้ย บ่มีเสียงนกเสียงหนูก็แทบสิบ่ค่อยอยากมีเลย บรรยากาศปู่ขาวพี่น้อง สรุปตัวเลขปู่ขาวนะคะ จับปิงปองงวดแรกของวันที่16นะคะ
เล่นจับปิงปองได้489นะคะ นนทิยาเห็นอยู่ตรงนมปูตรงหน้าอกปูนี่นะคะเป็น81นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่16เมษายน2568หรือพ่อแม่พี่น้อง FC จะไปรุ่น แนวทางประเทศลาวตอนเย็นๆนะคะ เราจะพาส่องอีกรอบนึงแล้วก็จะมาสรุปให้ นะคะนนทิยาก็ยังยืนยันว่าเห็นอยู่ตรงนมข้างซ้ายปูนะคะเป็นเลข81นะคะโตใหญ่ๆนะคะ แม่น้องระดาเห็นบ่
บ่เห็นเลขเลยจ้ะ
ตัวสีดำเลย ที่คนเขียนไว้เลย
บ่เห็นเลยแม่งได้อาจจะบ่มีวาสนาเห็นก็ได้พี่น้องเอ้ย
แล้วจะ มันบ่มีคนถือกล่องให้เนาะ
แม่งบ่เห็นเลขยังเลย
ถ้ามีคนถือกล่องให้สิชี้ได้แต่ว่าเป็น ได้แค่วงกลมให้ นะคะเขาก็มาไหว้ทุกวันพระนะคะ ได้อยากมาไหว้ปู่ขอพรปู่เดินทางมาด้วยตัวเองจะพิกัดปู่จะอยู่ หลังโรงเรียนหนองแวงม่วงหรือหลังวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถ้า FC อยากเดินทางมาไหว้ปู่ด้วยตัวเองมาขอพรปู่นะคะแต่คนมาใหม่ๆหน้าแปลกๆเนี่ยมักจะมีโชคนะคะ เราจะมากขอให้เดินทาง